Hi Mummy Tanya ค่ะ สวัสดีค่ะ Mummy Tanya ค่ะ um What a busy morning. Today is uh, Friday นะคะ On Friday ที่ twenty-seventh of November twenty twenty นะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบ นะคะ ยุ่งมากเลยเมื่อเช้านะคะ เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่น กว่าจะได้มาเริ่มทำกับข้าวนะคะ ก็นานเหมือนกัน <laughs> นี่กำลังจะชงชานะคะ ชงชา รู้สึกว่าอยากนั่งแล้วนะคะ I want to sit down have my lunch and after a busy morning นะ <laughs> อืมเดี๋ยวค่ะ นี่ก่อน ช้อนนะคะ ช้อนแล้วก็ชงชา ชงชา หอมนะคะ ได้ควันชุย <laughs> ควันชุยเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเอา นมมาเท เอานมมาเท
ก็ทานข้าวมันไก่นะคะ ข้าวมันไก่ เป็นมื้อกลางวัน เผลอๆก็จะเป็นมื้อเย็นด้วย อร่อย อืม อันนี้เป็นเมนูโปรดของเด็กๆเลยนะ เด็กๆชอบกินข้าวมันไก่มาก ถ้าไปเมืองไทยนี่คือกิน เจมนี่คือแทบจะกินวันเว้นวันเลยล่ะ สตีเว่นก็กินบ่อยนะ เพราะมันเป็นข้าวแล้วมันมีไก่แล้วมันมีซุปแล้วมันมีซอส อือหือ ชอบจริงแล้วคือ sweet sauce นะคะ sweet sauce ตัวนี้อร่อยมาก จริงๆต้องทานกับซอสข้าวมันไก่นะ แต่ว่าบังเอิญซอสข้าวมันไก่หมดแล้ว เราก็ยังไม่ได้ซื้อมา อันนี้ก็จะเป็นซุปนะคะ เป็นซุป เป็นซุปข้าวมันไก่ที่มี แตงกวาด้วย อร่อย รู้สึกทำเองอร่อย บางครั้งก็รู้สึกว่าแล้วก็กินได้จุใจกว่าไปกินที่ร้านนะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือข้าวไม่จืด The rice has got taste. The rice tasty นะฮะ แล้วก็ อร่อย บวกกับซอสหวาน sweet soy sauce มันก็เลยยิ่งอร่อย จริงๆถ้ามีน้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็จะแจ่มกว่านี้ หมด นี่ก็ nearly two o'clock now. The boys coming back at three today นะคะ I have to start walking down at three o'clock, so นะคะต้องรีบเดินตอนบ่ายสามต้องรีบเดินลงไปรับลูกนะ
เด็กๆกลับจากโรงเรียนมาแล้วนะคะกำลังเดิน อ้าว <laughs> เจมจูงคารี่แล้วกัน เออ เด็กๆกลับมาแล้วนะคะ นี่เรากำลังเดินขึ้นบ้านกันนะคะ หนาวนะหนาว อากาศหนาวมากเลย เอยแอบมีหวังลึกๆว่าอากาศจะอุ่นขึ้นมาบ้างนะ แต่ก็ไม่มีนะ สงสัยจะไม่มีละ It's very freezing today. It's freezing cold. I had a little I have a little bit of hope that it will be warm. <laughs> Soon it will be warm, but it seems like it's going to be cold, staying cold. So อ่ะไปเจมเดินขึ้นเลยลูก เอาคารี่เดินขึ้น เอาคารี่เดินขึ้นฮะ จะบอกว่า <laughs> สู้แรงลาบราดอร์ไม่ไหวนะ <laughs> เจมนี่พยายามจะจูงคารี่มาก แต่ก็สู้แรงไม่ไหวนะ เพราะหมา โอ๊ยปวดฉี่ <laughs> เพราะว่าหมาพันธุ์นี้มันเป็นหมาพันธุ์ที่ เออพลังทำลายล้างสูงมากนะ <laughs> แรงมันเยอะจริงๆ ก็สงสัย <laughs> เจมจะสู้แรงไม่ไหวนะเออคารี่เป็นไง เดี๋ยววันไหนเราจะทำคลิป เอ่อ Mummy Tanya กับคารี่นะคะ We will make I will make a clip for me นะฮะ and Kali one day. So let's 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 walk up to the house. รีบเดินขึ้นบ้านดีกว่านะฮะ Van, we've got the van, so we got the delivery today. Uh, we actually went up to the house and we came down again for the delivery. So <laughs> he's still at the bottom.
Us.
That's fine. Right, we Steven, Steven carry. Yeah, it's mommy's stuff. Don't open it. Yeah.
No,
เออ
that one.
ขึ้นไปบ้านรอบนึงแล้วนะ แล้วก็ปรากฏว่าเขาหาบ้านไม่เจอ เลยต้องลงมาเอาของอีกรอบนึง <laughs> เดินสองรอบนะคะ He couldn't find a house <laughs> because he's new in the area นะคะ This um van carrier, he's new นะ He's new in the area, so
Plus, plus,
<laughs> let's okay, let's walk up to the house again for a second time.
plus.
อร่อยไหมครับสตีเวนอร่อยไหมครับ โอ้สตีเวนกินไก่หมดเลยนะอ่าสตีเวนกินไก่หมดเลยแล้วเจมส์ล่ะอ่ากินข้าวด้วยนะลูก กินข้าวด้วย
Num num.
Don't forget the rice. อ่าฮะ Don't forget the rice. Okay. อืมอร่อยนะคะสตีเวนกินได้เลย
Han.
ฮะ ดีแล้วมัน hot ก็ดีแล้วไงสตีเวน hungry, so he's eating he eating all the chicken.
It's delicious นะ
Mine's sinking.
อร่อยนะฮะ อืม อร่อยมาก
Hello, Farmer Lola. Hello, Farmer Lotta.
ซีเว่นชอบกินข้าวมันไก่มาก
Hello, Moo Cow. We
อย่าลืมข้าวนะซีเว่น don't forget the rice okay good boy อ่ะพี่สตีเว่นเทเนย พี่สตีเว่นมาเทเนย สตีเว่นมาเทเนย เทเนย come on say hello เทเนยลูก เทลงไป เออ ต่อไปกลิ่นวานิลา กลิ่นวานิลา อันนี้หมามีเทนิดนึง
And I can taste. Taste.
อ่า
Taste.
อ่า taste เออ เฮ้ย อย่าเอานิ้วเข้าไปอย่างเงี้ย <laughs> เช็ดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสตีเวน easy อ่าต่อไป
Yum.
อันนี้ลูก อันนี้ อันนี้
Mix.
อ่า ต่อไป ไข่แดง ไข่แดง เดี๋ยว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 มันมี ต้องทำแบบนี้อ่าฮะเออ
How do I gotta turn Mummy. And my dad names is off the work right now.
อ่า ไข่แดง อ้าว เจมส์ตีให้เข้ากันเลยลูก ตีให้เข้ากัน ตี ให้เข้ากัน
Mix, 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 mix,
ตีให้เข้า
mix, mix, dong, dong, mix, mix, mix.
ตี ให้เข้ากัน เอ อ ตีให้เข้ากันลูก เอาให้เข้ากันเลยนะ ตีให้เข้ากันเลย
Mm, do the ring time.
เอาสตีเว่นเกลือ เกลือ สตีเว่นเกลือ เกลือ ลูกเกลือ
Do the ring time also.
เออ หยิบเกลือให้หมามีที
Do do.
แล้วใส่น้ำตาลนิดนึง อ้าวสตีเว่น เจมส์ต้องเอาไปอุ่น <laughs> เอาไปอุ่นนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวอุ่นนิดนึง ไม่เป็นไร
Come on!
เออ รอแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง เพราะว่า บางทีมันก็อาจจะไอ้นี่ได้
This gonna start in a minute.
เจมบอกดิเจมชื่ออะไร
Jam!
ชื่อเจมส์ครับ
Uh, I gotta be. Hey Mom, what are you doing?
ชื่อเจมส์ครับ อ่ะ คราวนี้มาดูสิ เราไม่ต้องทิ้งหรอก เราแค่อุ่นมันแค่นะ
มาแล้วนะคะ
อ่า เอาอุ่น
โอน
อุ่นลูกอุ่น คราวนี้เราจะใส่ผงแป้ง อ่ะ คราวนี้
ผงแป้ง
ผงแป้งอยู่ตรงไหน ผงแป้งอยู่ไหนวะ อ้าว พี่สตีเว่น เดี๋ยวอันนี้ให้พี่สตีเว่นทำบ้าง พี่สตีเว่น เดี๋ยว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 อ่ะ พี่สตีเว่น อ้าว เจมเอาเก้าอี้ออกมา สตีเว่นเทเทลงไปลูก เออ ค่อยๆ เทเทเทลงไปค่อยๆ เออ อ่ะ พี่สตีเว่นคน
But I want to do the mixing just.
อ่ะ อันเจมคนก็ได้
Steven.
อ่า ให้พี่สตีเว่นคนนิดนึง ช่วยกัน ช่วยกัน
Mm-hmm.
เขาใช้เท่าไหร่นะ อันนี้ใส่นิดเดียว ใส่นิดนึงก็พอละ อันนี้คืออะไรอ่ะ เบกกิ้งพาวเดอร์ค่ะ อ่า ร้านนี้ล่ะ ผงฟู ผงฟู อันนี้โซดา
Can I taste it though?
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมามิจะขอใส่แคสเตอร์นิดนึงนะ อ๋อ มามิยังไม่ได้ใส่มะนาวเลยว่ะ ลืม <laughs> ลืมมะนาว เดี๋ยวให้ทำแมลงนะลูกแมลง อ่ะ อือฮึ อ่า มา นี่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  ใส่ อ่า เท คนลูก อ้าว คนเร็วๆ อ่ะ เจมไปคนตรงนู้น เจมไปคนตรงโต๊ะ อ่า เดี๋ยวใส่เกลือนิดนึง เขามีสูตรเกลือด้วยนะอ่ะ
Can I taste?
นี่ไม่ได้ นี่เป็นเกลือ อ่ะ ไปคน
น้ำเกลือ
ไม่ใช่ลูกเป็นเกลือธรรมดา อ่ะ สตีเว่น สตีเว่นมาบีบไข่ขาวลูก
Steven!
ทำแมลง เดี๋ยวเสียบปลั๊ก จับ สตีเว่นจับ เออ บีบให้เป็นแมลง บีบให้เป็นแมลง เก่งมาก well done สตีเว่น บีบลูก เออ ให้เป็นแมลงอ่ะ เดี๋ยวค่อยเทน้ำตาล เทน้ำตาล เออ บีบให้เป็นแมลง เออ วาง เอาให้มันแรงอีกหน่อย เออ แล้วคน เดี๋ยวมันจะคอยเติมน้ำตาลนะ คอยเติมน้ำตาล คอยเติมน้ำตาล อ่า อ้าว คนไปเรื่อยๆ ระวังหล่น ระวังหล่น <laughs> off the table แล้ว อ้าว เอาให้มันตีให้มันขึ้นฟอง ตีให้มันขึ้นฟอง เออ เอาอีก ตีให้มันขึ้นฟอง เราไม่ใส่หวานมากนะคะ แค่นี้พอ อ่า อุ้ย อุ้ย ตกใจแม่ตกใจ อ่า บีท บีท เออ cream of tartar นิดนึง ใส่ cream of tartar นิดนึง เพื่อที่มันจะได้ฟู อ่า cream of tartar เยอะเหมือนกัน ไหนมามีดูดิ ไหนมามีดูสิ well done พี่สตีเวนมันเป็นยอดอ่อนๆไหม มันเป็นแมลงยอดอ่อนๆไหม อ่า โอเค อ้าวเจมมานี่ลูก
Taste!
ไม่ได้ไม่ได้ นี่เป็นไข่ขาวยังไม่สุก อ่า
Nom nom nom.
อันนี้ติดนะคะ ติด เออ คราวนี้เจมไปเอาวาฟเฟิลตรงนั้นมาลูก เอามา เออ พี่สตีเว่นอ๋ออันนี้ไม่ได้ อันนี้เดี๋ยว ให้พี่สตีเว่นคน เดี๋ยวให้พี่สตีเว่นคน
I want to. I want.
อ่ะเออเออให้พี่สตีเว่นคนนั่นแหละ อ้าวสตีเว่นคนไม่อันนี้หมามิจะผสมแมลงลงไปหมามิจะใส่ทีละนิดทีละนิด อ่ะพี่สตีเว่นคน
Mom, I want to spin.
เดี๋ยวทำกันคนละครึ่ง อ่า นะ do it half and half โอเคไหม เออ แล้วก็นี้ก็ใส่ลงไป
Taste.
ไม่ได้เจมยัง taste ไม่ได้ นี่ก็กลัวกลัว กลัวไม่ได้ taste อย่างนั้น เออ อ้าว คนอีกลูกคน
Taste.
คน stir ลูก stir เออ stir อ่า
Mm.
keep stirring นะครับ อ่า คราวนี้สตีเวนคน
Jane. Jane.
เออ
<gasps>
อ่า คราวนี้เจม turn ลูกเจม turn มา เจมบอกบอกด้วยซิว่าเจมทำอะไรอยู่
Pancake.
ไม่ใช่ทำวัฟเฟิลทำวัฟเฟิลทำวัฟเฟิล
Waffle, waffle, waffle.
อ้าวค น เออคือมันต้องใส่ทีละหย่อมทีละหย่อมเทลงไปทีเดียวไม่ได้ค่ะ คนลูกคนคนคน เออ
Mix, mix, mix.
อ่ะอ่ะ no เจม pay attention คน คนดีๆ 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 เดี๋ยวเราจะตั้งเตาละ เราจะตั้งเตา
Mm.
พี่สตีเวนเขาตั้งใจทำนะ พี่สตีเวน pay attention นะ อ่า อ้าวเจมคนเนี่ย เนี่ยมันมีถึงอยากให้สตีเวนคนไง เขาทำอะไรตั้งใจแล้วเขาดูไอ้นี่ อ่า อ่า last time อ้าว
Taste.
taste สิ มันเป็นยังไง มันเป็นไข่ขาวแมลง พอพอ มันเป็นยังไง รสชาติเป็นไงบอกสิ รสชาติเป็นยังไง
Yum, yum.
อ่า ยามยามใช่ไหมอ่า คน
Give the mix, mix, mix.
อ้าว พี่สตีเวน orange juice เอาเลยลูก อ่า คราวนี้เราจะทำมะแระเอ้ย
Stop.
ไม่ใช่ วัฟเฟิลนะคะ
Taste.
วัฟเฟิลอ่า
That, Mommy.
มันหอมใช่ไหมลูกเหยาหน้าไปใกล้มากนะ โอ้ โอเค อีกนิดนึง อีกนิดนึง อันนี้เป็นวัฟเฟิลที่สตีเวนกับเจมส์ช่วยกัน เดี๋ยว ได้แล้ว เป็นวัฟเฟิลนะ โอ้ ร้อนมาก ร้อนมากนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องขอใช้มือแล้วกันนะ มือนิดนึงไม่เป็นไรอ่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ของใครดี อันนี้ให้พี่สตีเวนก่อนเนาะ พี่สตีเวนก่อนนะคะ ให้พี่สตีเวนก่อนเลย อ่ะ พี่สตีเวนราสเบอร์รี่หยิบ one two three four
That blew up.
five six
That blew up the mess.
อ่ะฮะ อ่ะ พอละพอละ โอเค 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 and then grapes grapes
Great.
grapes สตีเวนเอา grapes
Yeah.
grapes ลูกองุ่นองุ่นนะลูก เออหนึ่ง เอากี่อัน สอง สาม
What's wrong with you?
สี่ อ่ะ ใส่ลงไป อ่า สี่อันยังของเจมยางนะลูกนะ เดี๋ยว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 หาหมุน
Hello, It's gonna come. I've been waiting for it.
อ่ะ อ่า นี่ของสตีเว่น เดี๋ยวมามีทำอย่างนี้ เดี๋ยวมามีเอาองุ่นหั่นครึ่งนึงนะคะ ของพี่สตีเว่นหั่นไว้หน่อยนะ มันมันโอ้โหเม็ดใหญ่มากเลยนะคะ
Hear it properly.
ถ้าเม็ดใหญ่นี่ก็ต้องหั่นหน่อยนะนี่นั่นเองนะคะนี่นะง่ายๆ อ่ะสตีเว่น dessert dessert สตีเว่น say thank you mommy โอ้ไออีกแล้วลูก
Thank you.
Thank you mommy Thank you mommy เอ่อ
Thank you, mommy.
thank you mommy โอเค ต่อไป James
Yes.
Whipped cream yes or no อ่า yes โอเค well done อ่ะ that's enough more
Well done.
อ่า โอเค good boy เป็นยังไงวัฟเฟิลเป็นยังไงไหนดูซิลูก นี่ fresh เลยนะ fresh อร่อยไหมลูก
Mm-hmm.
อืม อร่อยไหมบอกมามีสิ
Oh, มากเลย
อร่อยมากเลยใช่ไหมครับ โอ้โห ไหนลองกินคำใหญ่ๆให้มามีดูคำนี้ ถ้ามันอร่อยอ่ะ เออ It's tasty อ่า It's tasty Mummy Tanya จะลองวัฟเฟิลที่ทำเองนะคะ ว่ามันอร่อยหรือเปล่า อร่อยไหมเนาะกินกับวิปครีมนะคะ อืม อร่อยค่ะ อร่อย อืม tasty fresh fresh waffle and whipped cream นะ and little bit of maple sauce อืม อร่อยนะคะใส่ maple sauce หน่อย maple sauce นะคะ อืมอืมอืมอร่อยอ่ะ อร่อยมากค่ะ อืม เออเอ่อตอนนี้ก็เจ็ดโมงนะคะเจ็ดหนึ่งทุ่มแล้ว seven p m at night so it's been a long day for me ก็คือมันทั้งวันเลยวันนี้ แล้วมีอะไรจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า Mummy Tanya เนี่ยได้ยินเสียงหนูตรงกำแพงมาสี่ห้าวันแล้ว กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าเสียงกำแพงมันดังคลืดๆเหมือนมีตัวอะไรวิ่งแทะแทะเล็มๆอยู่ตรงกำแพง ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมนี่มันเพิ่งพฤศจิกายนเองนะทำไมมันมีหนูแล้วอะปีที่แล้วเราไม่เราไม่ค่อยมีเลยนะ ปีที่แล้วแทบจะไม่มีปัญหาเรื่องหนูเลย เพราะว่าไม่มีเลยอะเพราะว่าเรามีแมวสองตัวใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าทำไมปีนี้อยู่ดีๆก็ ได้ยินเสียงหนูมา อาจจะเป็นเพราะโควิดก็ได้มั้ง <laughs> เป็นปีที่แย่มากๆนะ เป็นปีที่แย่มากๆเลยรู้สึกว่าหนูปีนี้ร้ายกาจมากเลยนะ เราก็ต้องไล่มันใช่ไหม ไม่งั้นเรานอนนอนไม่ค่อยหลับเลยมันเสียงดังจริงนะไอ้พวกหนูเนี่ยมันมันเสียงดังมากเลย แล้วถ้าเป็นช่วง summer เนี่ยมันจะไม่ค่อยมานะ แต่ถ้าเป็นช่วง winter เนี่ยมันจะเข้าตามบ้านคนเลย เพราะว่าบ้านคนมันหนาวไง เพราะอากาศข้างนอกมัน
หนาวมากๆ มันก็จะเข้ามาในบ้าน เข้ามาในบ้านเพื่อที่จะมาอุ่น อบอุ่นอยู่ในบ้าน แล้วมันก็จะซ่อนตัว มันก็จะ scratch มันก็จะทำลายข้าวของอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาวิธีจะไล่มัน แต่บังเอิญว่าแมวตัวเมียที่เราเลี้ยงไว้คือเจ้าโซฟีเนี่ย มันไม่ล่าหนู <laughs> มันเป็นแมวที่ไม่ไล่หนู มันเป็นแมวที่ประหลาดมาก ซึ่งปกติแมวเนี่ยมันจะชอบไล่หนู แต่ไอโซฟีเนี่ยมันไม่ไล่หนูเลย แต่สโมกี้เนี่ยชอบมาก สโมกี้ hunt เก่งมาก ถ้ามันเจอมันจะไล่ มันจะตะครุบ มันจะกินนะ แล้วก็ทิ้งเศษเศษลากๆไว้ให้เรา <laughs> เราก็เออเออ ก็ I been I have been hearing noise on the wall for the last three four nights, uh four five nights, and there's scratching sound, nibbling sounds, like we've got mice on the wall, because we, we, we actually didn't have problem at all at all last year, but we have it this year and it's so early. I don't know if it's because of COVID. So um um I haven't been sleeping well sleep well at night for the last four five nights because of the noise. Then they, they're so noisy, annoying. So but because of the winter, usually they don't come in at all in summer, but they like coming into people's houses in winter because it was it's so cold outside, freezing outside. So they like coming into the house for warm, for them to get warm, for something to eat or whatever. So I bought this one. Um, it's a pest uh, repel repellent. Plug them on the wall and we'll see that uh, if this machine will chase them away or not. Um, ultrasound, ultrason- ultrasonic pest repellent, six packs, plug in elect electronic mice, bugs, ants, insects นะฮะเพราะฉะนั้น this is uh, good for me, and then I will try. So we'll, let's let's plug let's plug them in and see the result for tomorrow morning. แล้วก็ plug first one in in make sure it's tight. But let's see. Ah, the blue the blue light is on. So we got, and then this will be another room. Let's chase them away นะ Chase them away from the house. Okay นะ chase them away นะ Oops, let's chase them away. Boop. Bye, this one. Okay, right, the second one done. คราวนี้จะเป็น hallway ข้างล่างนะคะ hallway ข้างล่าง เราจะเอานี้ออกนะ แล้วเราก็จะปลั๊กอันนี้เข้าไป ผลักอันนี้เข้าไปนะ Right, okay. And oh yes, and this is our Sophie who doesn't do hunting. She likes sleeping, relaxing, chilling. So ก็วันนี้นะคะก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่ามันเป็นวันที่ยุ่งมากๆเลยนะ แล้วก็อยากจะไปพักผ่อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราเก็บทุกอย่างอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็จะไปพักผ่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า Thank you for watching. It I've been I I I have had a long day <laughs> today, so I'm going to relax and have a rest. So see you in the next video. Bye.